สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกครั้งนึงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนำที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปในจออยู่ขณะนี้ก็คือเป็นซองใส่แว่นกันแดดนะฮะ เอช จี ยู สี่ พี Aviator นะฮะเป็นแว่นกันแดดของ Randolph นะฮะมันมีความน่าสนใจหรือมันมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาค่อยๆชมกันนะครับนี่ครับมันก็มาในรูปลักษณ์เป็นแว่นเขาเรียกแว่นทรงแว่นนักบินนะฮะเป็นแว่นกันแดดที่ผมได้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันก็คือได้มา ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นแว่นที่บริษัท Randolphengineering นะครับ แว่นนี้ก็คือแว่น Randolph รุ่น เอช จี ยู สี่ พี Aviator นะเป็นแว่นนักบิน เป็นรุ่น แมตต์โครมก็คือไม่ได้ไม่ได้ขัดมัน มันจะเป็นสีเงินด้านๆนะฮะจะมีอีกรุ่นก็คือเป็น Bright Chrome ก็จะเป็นสีเงินขัดเงานะฮะ ตัวนี้เป็นแมตต์โครมนั่นเอง แล้วก็สำหรับแว่นตาเนี้ยนะครับ มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นรุ่นที่บริษัท Randolphengineering เขาผลิตส่งให้กับกองทัพสหรัฐไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศนะครับ ซึ่ง Randolph เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตนะฮะส่งให้กับกองทัพสหรัฐอย่างที่ว่านะฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลังจากที่เขาก่อตั้งบริษัทได้เพียง สิบ ปี นั่นก็คือเขาก่อตั้งบริษัทเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะหลังจากนั้นอีก สิบ ปีก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะก่อตั้ง สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็หลังจากนั้นอีก สิบ ปีก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะเขาก็ได้ผลิตแว่นตากันแดดรุ่นนี้นะ เอช จี ยู สี่ พี เนี่ยนะ Aviator เนี่ยนะส่งให้กับกองทัพสหรัฐนะครับ ดังนั้นมันก็จึงเป็นแว่นตาที่แว่นตากันแดดที่มีคุณภาพนะผ่านมาตรฐานของกองทัพแล้วนี่นะสีมันก็จะออกจากเข้มๆสีชา สีเทาควันบุหรี่เข้มๆนะผมก็เรียกสีไม่ถูกนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มัน ผลิต ที่ เมืองรูดอฟ มลรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็น ที่ก่อตั้งบริษัทเขาด้วยนะ แล้วก็ผลิตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะสำหรับแว่น Rudolph เนี่ยนะ ของ Randolphengineering นี่นะ ลักษณะของแว่นกันแดด รุ่นนี้นะ ที่เขาผลิตส่งให้กับกองทัพสหรัฐเนี่ย มันจะไม่มี โลโก้ Randolph ที่เลนส์นะฮะ เนื่องจาก ถือว่ามันเป็นรุ่นแรกๆของ แว่นตา ของ Randolphengineering นะฮะ เนื่องจากว่าบริษัทเขาก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ใช่ไหมครับ พอหลังจากนั้น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สิบ ปีเขาก็ได้ทำสัญญาทำแว่นตารุ่นนี้ส่งให้กับ กองทัพสหรัฐนะครับ มันก็เลยจะไม่มี ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆครับ มันก็จะมีแค่ การสลัก ข้างๆแว่นเนี่ยนะ ก้านแว่นตรงนี้ ไม่รู้ท่านมองเห็นไหมเนี่ยมันจะสลัก ชื่อ Randolphengineering usa เนี่ยนะฮะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะ บริษัท Randolphengineering เนี่ย ที่ผลิตแว่นตา Randolph เนี่ยเขา มีสโลแกนของแว่นว่า Handicraft American Eyewear นั่นก็หมายถึงว่ามันเป็น ศิลปหัตถกรรม ในด้าน แว่นตาของคนอเมริกันเขาเลยนะครับ มันยังเป็น ในแว่นตาที่ ผลิต มีขั้นตอนการผลิตมากกว่า สองร้อย ขั้นตอนนะ แล้วก็ขั้นตอนส่วนใหญ่ ก็จะใช้ การทำด้วยมือนะ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะที่ทำด้วยมือมันไม่งั้นมันเขาก็อาจจะ เขาจะต้องใช้คำว่า handmade ซึ่ง handmade มันก็คือการทำด้วยมือทุกขั้นตอนนะ อันนี้เขาใช้คำว่า handicraft แทนนะครับ นี่แหละครับ ความน่าสนใจของมันนะ ที่สำคัญเลย ที่ หลายท่านรวมทั้งผมเนี่ยนะ ยังเข้าใจผิดอยู่นะว่ามันเป็น แว่น รุ่นเดียวกับ ยี่ห้อเดียวกับ แว่น เอ โอ ก็คือ American Optical เนื่องจากว่า แว่นของ เอ โอ เนี่ยเขาก็ได้ ผลิตแว่น ลักษณะนี้ชื่อรุ่นอย่างนี้เหมือนกันนะส่งให้กองทัพสหรัฐเช่นกันนะ ดังนั้นทั้ง เอ โอ ทั้ง Randolph ก็จึงเป็นผู้ผลิตแว่นตากันแดด รุ่นนี้นะส่งให้กองทัพสหรัฐ มันก็เลยจึงมีความสับสนนะ เนื่องจากว่าผมไปเห็น ใน ร้านขายของออนไลน์บางร้านนะก็ยัง ใช้คำว่า แว่น โอ เอ Randolph เลยด้วยซ้ำนะฮะ มันก็เลย ผมก็เลยเห็นว่าเออมันน่าสนใจดี เนื่องจากก็มี ผมก็มีแว่นที่ใช้ อยู่ในชีวิตประจำวันด้วย และปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะ นี่นะ ความน่าสนใจของ แว่นตา Randolphengineering นะครับ รุ่นนี้ก็คือ เอช จี ยู สี่ พี Aviator เป็นแว่นสำหรับ นักบิน และก็คนทั่วไปก็ใช้ได้ อย่างเช่นผมเนี่ยนะ ซึ่ง ดังนั้น ความพิเศษความน่าสนใจนี้นะ ผมก็เลยมาทำเป็นคลิป วิดีโอ ให้ ท่านที่เข้ามาชมได้ มี มีความสุขกับการชมนะ ถือว่า มาแบ่งปันกันนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ท่านที่ เข้ามาชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเปิดกล่องของสะสมด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมลาไปด้วย แว่นตา Randolph จาก Randolphengineering รุ่น เอช จี ยู สี่ พี Aviator นะครับ สวัสดีครับ